สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาไทยรายการที่นําเสนอเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับภาษาไทยในแง่มุมต่างๆพบกับดีฉันอาจารย์ณัฐยธรอ,อินทรกรมแหงและอาจารย์ดรธนพลเอกพจน์อาจารย์ประจํา ภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะเรามาพบกันทุกวันอังคารนะคะเวลา8นาฬิกาถึงเวลา8นาิกา30นาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรคลื่นความถี่ FM 107.25เมกะเฮิรตซ์หรือติดตามได้ทาง Facebook Page สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรและ YouTube Channel NU Radio ค่ะ คุณผู้ฟังพอจะทราบใช่ไหมคะว่าการออกเสียงของคำโดยให้มีความหนักความเบานั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากในหลายภาษาค่ะเช่นภาษาอังกฤษถ้าเน้นหนักหรือ t r e s สในพยางที่แตกต่างกันนะคะบางครั้งความหมายก็จะเปลี่ยนไปด้วยค่ะตัวอย่างคำว่า Present เน้นหนักที่พยางค์แรกจะมีความหมายว่าของขวัญซึ่งเป็นคำนามนะคะแต่ถ้าเราเปลี่ยนการออกเสียงเน้นหนักไปที่พยางค์ที่สองเป็น present จะกลายเป็นคำกริยาที่แปลว่าเสนอหรือนำเสนอนั่นเองค่ะ สำหรับภาษาไทยเองนะคะถึงแม้ว่าหลักการสตรีส์คำหรือการออกเสียงหนักเบาของพยางจะไม่ได้มีข้อกำหนดตายตัวนะคะและหลายคนอาจจะคิดว่าภาษาไทยนั้นเป็นภาษาตระกูลคำโดดนั่นหมายความว่าเราจะพูดทีละพยางและออกเสียงเท่าๆกันหมดหรือเปล่านะวันนี้โลกกว้างกับภาษาไทยเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมากๆค่ะเกี่ยวกับการลงเสียงหนักเบาในภาษา สไทยค่ะ จริงๆแล้วคำบางคำจะลงเสียงหนักหรือคำบางคำจะลงเสียงเบาในภาษาไทยเกิดขึ้นได้นะคะดังที่อาจารย์นววันพันธุเมธาได้เคยกล่าวถึงในบทความเสียงหนักเบากับคำถามเกี่ยวกับคำในภาษาไทยอาจารย์ได้กล่าวว่าการที่ภาษาไทยเน่ะเกิดเสียงหนักหรือเสียงเบาขึ้นมานั้นมาจากความนิยมและความไม่นิยมของการออกเสียงของคนไทยค่ะและคำบางคำที่ออกเสียงผิดไปจากกฎที่กำหนดไว้ซึ่งก็คือกฎ าย,ยางนะคะน่าจะเป็นเสียงที่ถูกกับหูคนไทยจึงทําให้เกิดการสร้างคําบางลักษณะขึ้นมาค่ะหรือเปลี่ยนแปลงเสียงของคําบางประเภทก็อาจจะเป็นได้นะคะโดยการลงเสียงหนักหรือเสียงเบาสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งระดับคําและระดับประโยคนะคะเราจะมาเริ่มต้นจากการลงเสียงหนักเสียงเบาในระดับคํากันก่อนค่ะ ถ้าเป็นคำสองพยางนะคะเราจะลงเสียงหนักที่พยางที่สองค่ะเช่นในประโยคที่ว่าคนเราต้องมีสติคำว่าสติจะออกเสียงเน้นหนักที่คำว่าติส่วนคำว่าสะนะคะก็จะออกเสียงเบากว่าลักษณะคำที่มีการออกเสียงหนักเบาเป็นคำสองพยางแบบนี้นะคะยังมีตัวอย่างอื่นๆเพิ่มเติมค่ะตัวอย่างเช่นสุนนะัขพอดี มะพร้าวทำเลอะไรซึ่งเราจะลงเสียงหนักที่พยางค์ที่สองนะคะถ้าเป็นคำสามพยางค์จะเน้นหนักที่พยางค์ที่สและอาจจะเน้นพยางค์แรกด้วยค่ะถ้าในพยางค์นั้นมีสระเสียงยาวหรือมีพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดนะคะเช่นคำว่าปัจจุบันจะเน้นหนักที่คำว่าปัดและบัน แต่จะเบาที่คำว่าจุนะคะโดยออกเสียงเป็นปัจจุบันหรือคำว่ากิจการก็จะเน้นที่คำว่ากิจและการแต่จะเบาที่คำว่าจะนอกจากนี้ยังมีตัวอย่างอื่นๆอีกนะคะเช่นธุรกิจกรรมกรสนทนาโทรทัศน์วิทยุเป็นต้นค่ะ ส่วนคำสี่พยางขึ้นไปนะคะมักจะเน้นหนักที่พยางคสุดท้ายแต่พยางอื่นๆก็จะมีน้ำหนักตามลักษณะของสระและพยัญชนะนั้นๆค่ะเช่นคำว่าทรัพยากรจะเน้นที่คำว่าทรัพยาและกรน,นะคะแต่จะเบาที่คำว่าพะค่ะออกเสียงอีกครั้งนะคะเป็นทรัพยากรหรือคำว่ากลวิธี จะเน้นหนักที่คำว่ากลวิทีส่วนจะเบาที่คำว่าละค่ะอ่านออกเสียงอีกครั้งนะคะจะเป็นกลวิธีคำในลักษณะนี้ยังมีตัวอย่างอื่นอนอ,นอีกนะคะเช่นคำว่ากัลยาณีกฤษฎีกาชีวประวัติพุทธมนทนเป็นต้นค่ะ หากเป็นคำสี่พยางที่มีการซ้ำคำก็มักจะเน้นที่พยางที่สองและที่สี่ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะกระดุกกระดิกก็จะเน้นที่คำว่าดุกและดิกแต่จะเบาที่คำว่ากระทั้งสองพยางค่ะหรือคำว่ากระจิตกระใจก็จะเน้นที่คำว่าจิตและใจส่วนคำว่ากะก็จะเบานะคะคำในลักษณะนี้ยังมีตัวอย่างอื่นๆอีกค่ะตัวอย่างเช่น กระปริบกระปอยขยุกขยเกตลบตะแรงเป็นต้นค่ะลำดับต่อมานะคะก็คือการลงเสียงหนักเบาตามหน้าที่ของคำในประโยคค่ะคำที่ทำหน้าที่เป็นประธานกริยา กรรมหรือคำขยายนะคะมักจะออกเสียงเน้นหนักเพื่อเน้นความหมายของคำทุกคำค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นประธานกริยากรรมต่างก็เป็นคำหลักของประโยคนะคะตัวอย่างเช่นน้องพูดเก่งมากทุกคำจะชัดเจนหนักแน่นเท่าเทียมกันนะคะไม่ได้เอียงไปโฟกัสที่คำใดคำหนึ่งเพราะว่าทุกคำเป็นส่วนหนึ่งของประโยคความเดียวนั่นเองค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเพิ่มคำเชื่อมเข้ามาซึ่งคำเชื่อมส่วนใหญ่นะคะมักจะออกเสียงเบากว่าปกติค่ะเช่นคําว่ากว่าในประโยคที่ว่าน้องพูดเก่งกว่าพี่ถ้าสังเกตนะคะคำว่ากว่ามักจะออกเสียงเบากว่าปกติค่ะเพราะอยู่ในฐานะคําเชื่อมนั่นเองหรือแม้แต่ในประโยคที่ว่า น้องชอบทานข้าวเหนียวเพราะน้องโตมาจากอีสานคําว่าเพราะเป็นคําเชื่อมก็อาจจะออกเสียงเบากว่าปกติได้เช่นกันในประโยคนี้นะคะและนอกจากนี้คำที่มีเสียงเหมือนกันบางครั้งก็ออกเสียงหนักเบาต่างกันตามหน้าที่ในประโยคเช่นในประโยคที่ว่าคุณแม่ จะไปเชียงใหม่กับคุณพ่อคำว่ากะคำแรกจะออกเสียงหนักกว่าเพราะเป็นคำสำคัญคือคำช่วยกริยาส่วนคำว่ากะคำที่สองนะคะจะออกเสียงเบากว่าเพราะว่าเป็นคำเชื่อมในประโยคนั่นเองนะคะ แต่ในการออกเสียงหนักเบาระดับประโยคยังมีอีกหนึ่งหลักการค่ะคือผู้พูดสามารถเลือกเน้นคำได้ตามความต้องการเพื่อให้ผู้ฟังสนใจเป็นพิเศษหรือเพื่อสื่ออารมณ์ความรู้สึกลักษณะเช่นนี้นะคะอาจกล่าวได้ว่าการออกเสียงหนักเบาคือน้ำเสียงที่ผู้พูดตั้งใจจะเน้นย้ำคำใดเป็นพิเศษค่ะในการสื่อความหมายหรือกล่าวได้ว่าเป็นเจตนาในการสื่อสารก็ได้นะคะเช่นน้อยชอบนั่นไม่ใช่ชอบนุษ ผู้พูดจะออกเสียงเน้นหนักที่คำว่านั้นเพื่อเน้นย้ำให้ดูชัดเจนไปเลยค่ะว่าชอบใครหรือไม่ชอบใครนะคะหรือในตัวอย่างประโยคที่ว่าแน่ละเขาดีกว่าฉันนี่คำว่าดีในที่นี้นะคะจะถูกเน้นหนักเพื่อใช้สื่ออารมณ์ความรู้สึกประชดประชันแต่ไม่ได้เพื่อเป็นการชื่นชมนะคะหรือถ้าเราพูดในประโยคที่ว่า ขอบคุณจริงๆถ้าไม่ได้คุณผมคงแย่คำว่าจริงๆที่ถูกเน้นก็เพื่อสื่อสารถึงความรู้สึกหนักแน่นจริงใจตามความรู้สึกของผู้พูดเป็นต้นนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ฟังการลงเสียงหนักเบาในภาษาไทยถึงแม้จะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงความหมายในทันทีเหมือนกับภาษาอังกฤษนะคะแต่เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ช่วยให้ภาษาไทยของเรามีสเสน่ห์มีชีวิตชีวามีมอารมณ์และยังช่วยให้ความหมายของประโยค เด่นชัดขึ้นมามากเลยทีเดียวค่ะในวิชาการพูดเองนะคะดิฉันเองก็สอนนิสิตนะคะให้รู้จักการใช้เสียงหนักเสียงเบาให้เป็นประโยชน์เพราะว่าการลงเสียงหนักเบานอกจากจะเป็นการเสริมน้ําเสียงเสริมอารมณ์ยังทําให้คนที่ฟังสามารถจดจําในสิ่งที่เราอยากจะเน้นย้ําหรืออยากจะทําให้สิ่งนั้นมันเด่นชัดขึ้นมาได้ด้วยสําหรับวันนี้โลกกว้างกับภาษาไทยขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะรอรับฟังความรู้ดีๆเกี่ยวกับภาษาไทย ันใ,ในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ